สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ตอนนี้ชีวิตของผมมันก็ยังเศร้าเหมือนเดิม อ๋อ กูต้องเล่นก่อนนี่หว่า ถึงจะได้เหรียญ โอเค โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง เศร้าเฮียเศร้าบอเลยวะ โอเค สำหรับด่านวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ด่านวันนี้ก็เดือดอีกแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่เล่นเล่นไม่ได้แล้วไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นทั้งหมดนะครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เย่งไม่ได้เร่ง ไม่ได้เย่งว่าอะไรเวน อาจจะไม่ได้เล่นทั้งหมดนะ บอกให้ก่อน ผมไปดูในแพนเฟซนะเอ้ยแพน อะไรวะแฟนเพจ Facebook หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะ เขารำคาญเว้ย รำคาญกิจกรรมไอ้ส้นตีนเนี่ย มึงจะมาทำเหี้ยอะไรบ่อยนักหนาใช่ไหม ไอ้เหี้ยมึงรีรันไปสามรอบอะกูจำได้ สามสี่รอบแล้วมั้ง น่าจะสามรอบมันรีรันครับ เป็นกิจกรรมที่ว่ารีรันบ่อยมาก <laughs> มึงเอามาเข้าไปทาบอลเถอะ เอามาอยู่ตลอดไปเถอะ ถ้ามึงจะเยอะขนาดนี้ อัปเดตทั้งวันเลย อัปเดต สามรอบอะรีรันอะคิดดูมันบ่อยมากไอ้เวรเนี่ย สงสัยลูกรัก สงสัยเป็นลูกลูกรัก ลูกรักของ ค่ายนี้ พัดลมเพื่อนไปหา เป็นด่านแบบนี้ฟังกันในเวรเลย โอ้ย สวย อะไรวะ โว้ ไอ้พัดลมเวรเอ้ย ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ โอ้ย โอ้ยเล่นยากเว้ย พัดลม เย็ดที่หนึ่งไอ้ยากสุด What โหมันอย่างสุดเลยอ่ะ กูที่หนึ่งวะ โอ้โห อีกาดำ โยเฮเฮ โยเฮเฮซอมบี้ เฮ้ย ลองคาทุเรศเลย ลองเสียงคาทุเรศเลยกู ด่านใหม่ไหม โอ้ยด่านนี้ ด่านหายนะ เอาไว้เล่า กูได้เล่นแต่ด่านเก่าอ่ะ ด่านมึงด่านใหม่มึงก็ไม่ใส่ให้กูเลย ฮอโดโด พี่ข้า อุ้ย ว้าเอเดเซียกูตาย เปิดก่อนเพื่อน เปิดก่อนเพื่อนตายก่อนเพื่อนนี่ แม่เย็ด โอ้เฮียโอ้โห เย็ดแหม่ม โอ้เน็ตปิงเน็ตปิงเฮียเน็ตปิง เอาเลยวะ โห กูไม่อยากเล่นแล้ว กูไม่อยากเล่นต่อแล้วไอ้เหี้ยเฮีย โห ตาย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  ไม่ทันเพื่อนแล้ว ถ้าตกในตอนไหนแล้ว ถ้าตกประเทศนอกแม่งยังอยู่ประเทศอเมริกาใต้อยู่เหี้ย เดี๋ยวเข้า โหดูมันทำนี่มีอันนี้ด้วย อุ้ยเอ้ยโดนเต็มเลย โอ้ยเล่นโง่รอบนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยเว้ย แต่ก่อนเล่นเก่งกว่านี้ มานี่อะไรไม่รู้ <laughs> แต่ก่อนก็กากเหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ยเหมือนกันหมด บ่นน้ำเหี้ยเลยเนี่ย <laughs> ไปเถอะเพื่อนสวยแล้ว <laughs> โอ้ยตายตายตาย ตัวสุดท้ายของวันนี้ แครอล น้องหมัดกระเจียว หมัดพิฆาตเสือโต หมัดพิฆาตสิงโต <laughs> ไม่ใช่สิงโตเสือโตคืออะไร พี่โตไหมพี่โต โอ้โหด่านอะไรเนี่ย โอ้ยด่านเวนี่จำได้ช่างแม่งเล่นเถอะ ด่านสไลเดอร์หันษา Let's go เร่งสปีดดับเครื่องชน เร็วปานสายฟ้า ดูดันไม่เกรงใจใคร อิซิกปอยโอชิกินทรีนโอ้โหยังสุด ยังสุดไอ้เหี้ย อุ๊บปุ๊บ ขึ้นไป โอ้ ว้า สวย โยโฮย โอ้โหยังสุดแม่เย็ด ทอร์นาโด เฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ สวย ยังสุดแค่เรา โยโฮยโอ้โหยังสุดนี่ <laughs> ที่หนึ่ง What โอเคครับ เงินก็หมดแล้วนะ เจอกันภาคหน้า ซื้อตัวละครใหม่ไม่ได้นะ เล่นภาคที่มีเงินซื้อตัวละคร ประมาณนี้ประมาณนี้ ใครที่เข้าชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ